อ่ะโอเคครับผม สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ Auto by P นะครับผม ได้ทำบอทที่ปิดจอนะครับผมสำหรับ BombCrypto สอง มาแล้วนะครับผมก็ก่อนใช้งานบอททุกๆครั้งนะครับ โปรดอ่านรายละเอียดให้ดีนะครับผมก็บอทนี้รองรับคนมีบ้านรองรับ พี ดับเบิลยู ไอ ดี นะครับผมโอเค ก็เริ่มแรกนะครับ เราก็สมัคร ไอ ดี เลยนะครับผม นี่สมัครสมาชิกเลย โอเค แต่ผมสมัครไว้แล้วนะครับ ก็เลยจะไม่สมัครแล้วนะครับ ก็เราก็จะล็อกอินเลยนะครับผม ก็ตอนนี้เปิด เปิดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้เปิดทดลองฟรี เพราะว่าทดลองจาก Bom หนึ่งกันมาเยอะแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มีใช้งานอยู่ สี่สิบสี่ จอนะครับผม สินค้าในระบบนะครับ เวลาจะซื้อจอไปที่สินค้าในระบบ ซื้อได้ทั้งแบบ บี ยู เอส ดี แล้วก็แบบสแกนจ่ายตามปกตินะครับผม สแกนจ่ายตามปกติก็คือแบบธนาคารนั่นเอง นี่ครับผม สแกนจ่าย แล้วก็แบบ อ่า บี ยู เอส ดี นะครับผม ก็อ่ะสมมุติลองกดใส่เลขกระเป๋า MetaMask นะครับผม อ่ะ อย่างเช่นผมใส่รอสักครู่นะครับ เน็ตช้ามาก โอ้ เน็ตผมช้า ยืนยันตัวตนผิดพลาด โอเค เอาใหม่นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้วเราก็โอนเหรียญมาได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอมันเข้าแล้วก็จะขึ้นสำเร็จนะครับผม อ่ะ โอเค ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ไป อ่า หน้านี้นะครับ เข้ามาที่ อ่า เพิ่มจอนะครับ อันนี้ผมได้ อ่า เพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลบก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่มให้ดูใหม่นะครับผม โอเค เดี๋ยวลบก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ไปที่เพิ่มจอ โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไปที่เพิ่มจอแล้วก็อ่านความเสี่ยงในการใช้งานให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ โอเค ถ้าท่านตัดสินใจได้แล้วก็ลุยเลยครับ ก็อันนี้ก็จะใช้ จะใช้ ไอ ดี เกมนะครับ แล้วก็ Password ไอ ดี เกม Password เอามาจากไหนนะครับ ก็ไปที่ Bomb Crypto Connect Wallet ตามปกติเลยนะครับผม ก็เข้าเกมไป ตัว R จอนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะครับผม อ่ะโอเคก็ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ เราก็มาที่ตั้งค่าแล้วก็มาที่ตัวนินจาคำว่า Account นะครับผม แล้วก็ตั้ง อ่ะโอเคตั้งอย่างเช่นผมตั้งปราเมศสี่นะครับ อ่ะเฮ้ยพิมพ์ใหญ่เกมใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์ใหญ่จะรหัสผิดจะใช้ไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็ใส่รหัสเลยนะครับผม อ่ะโอเค ตั้งเสร็จเรียบร้อยเราลองรีเกม อ่ะโอเค แต่รหัสเกมมันจะจำไว้ให้นะครับผม อ่ะลองกดล็อกอินไหม ลองกดล็อกอิน อ่ะโอเคล็อกอินได้ โอเค ใช้งานได้ โอเค เราก็มาเพิ่มจอกันเลยนะครับผม ผมก็จะใส่ตามที่เราใส่ในเกมเลยนะครับ ตัวพิมพ์เล็กนะครับ โอเค แล้วเราก็ใส่รหัสนะครับ อ่ะ เฮ้ย รหัสผิด อ่ะ โอเคนะครับผม ก็จะใส่เป็น อ่า ตั้งชื่อเป็น เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า โอ้ ลูกยุ่ง เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ โอเค เราก็ใส่เป็น อ่ะ ชื่อจอนะครับผม อ่ะ เพิ่มจอได้เลย โอเค ตอนนี้ ไอตัวน้อยได้ไปแล้วนะครับผม โอเค พูดต่อได้ แล้วก็เพิ่มนะครับผม แล้วก็ใส่ของผมที่ตั้งไว้นะครับ อืม เพิ่มให้หมดเลยนะครับ เป็นจอสองนะครับ เพิ่มไป โอเค แล้วก็สามนะครับ อ่ะ โอเคนะครับผม พอเราเพิ่มจอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาที่หน้าสถานะการทำงานนะครับ แล้วก็มันยังหยุดอยู่นะครับ เราก็กดสตาร์ทได้เลย โอเค จบ นี่ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะดูยังไงว่า เฮ้ย ถูกต้องบอททำงานนะครับ ก็กดสถานะการทำงาน อ่า โอเคนะครับผม ก็รอได้เลยนะครับ ถ้าสถานะตัวละครขึ้นอะไรแสดงว่า เฮ้ย ใส่รหัสถูกแล้ว แต่ถ้ากดดูสถานะแล้วขึ้นรหัสผิดคือรหัสผิดนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค ดูได้ตามปกติ เราก็จะรอบอททำงาน บอท Bomb แบบปกติจะทำงานทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า ทุกๆหนึ่งชั่วโมง บอทจะออกมาปล่อยนะครับผม แล้วก็บอทบ้านจะทำงานทุกๆห้านาทีนะครับ อ่ะ โอเคครับ ในส่วนของ ไลน์ นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าโทเค็นได้เลย อ่า ก็แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก ง่ายๆ มากเลยนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ